กี้นี่เหมือนยาวิเศษเลยนะ ตอนแรกเรานึกว่าเธอโม้ซะอีก
นายหมายถึงอะไรอะ
ก็ที่บอกว่าจะรักษาพีมไง ดูเหมือนพีมจะหายแล้วจริงๆ ตั้งแต่รู้จักพีมมา พีมเหมือนคนจมอยู่กับความทุกข์ ขนาดเวลายิ้มหรือหัวเราะแววตายังดูเศร้าเลย เราไม่เคยเห็นพีมมีความสุขขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
ต่อจากนี้เราจะไม่ทำให้พิมต้องเสียใจอีก
นี่เราต้องตัดใจจริงๆใช่ไหมฮะ
สักวันนายก็คงเจอคนที่ใช่ คนที่โดน คนที่ทำให้หัวใจนายเต้นแรง คนที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็น่ารัก น่าเอ็นดู น่าทะนุถนอมในสายตานาย คนที่นายไม่อยากละสายตา คนที่เกิดมาคู่กับนาย
ป๊อกมีแฟนหรือยังฮะ
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
ป๊อกมีแฟนหรือยังฮะ
ป๊อกยังแพงยังไม่มีโสดสนิท
คือเราว่าป๊อกเขาน่ารัก น่าทนุถนอม แถมเวลาอยู่ด้วยแล้วได้ฟีลเหมือนมีพระคุ้มครองเลยฮะ
เอาจริงดิ
จริงสิฮะ
อุ้ยเรากินน้ำแป๊บนึงนะ
อืม